สวัสดีครับสแตม Power Ranger Talk นะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับการอัปเดตข่าวสาร Power Ranger นะฮะและในวันนี้นะครับอยู่ในเรื่องสมาชิกลับๆของ Mighty Morphin Power Ranger นะครับผมจากที่เราดู Power Ranger มาเนี่ยของ Mighty Morphin นะฮะเราจะเห็นสมาชิกทั้งหมด หก คน รวมทอมมี่เข้าไปด้วยนะครับ ถึงจะมีการเปลี่ยนสมาชิกบ้าง แต่ก็จะมีสมาชิกอยู่ หก คนนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยของ Mighty Morphin Power Ranger เนี่ยเขายังมีสมาชิกลับๆอยู่อีก สอง คนนะฮะพอจะเดากันได้ไหมเอ่ยว่าเป็นใครนะครับ ติ๊กตอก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 เฉลยเลยแล้วกันนะฮะสองคนเนี้ยเขาอยู่ใน Mighty Morphin Power Ranger แล้วก็ Power Ranger อื่นๆอีกหลายเรื่องเลยนะฮะสองคนนั้นก็คือบัคแล้วก็สกัตนั่นเองนะครับผมบัคและสกัตเนี่ยเคยมีชุด costume Power Ranger ของตัวเองใน Mighty Morphin Power Ranger ซีซั่นสามในตอน A Friend in Need นะฮะแต่ก็เป็นแค่ชุด costume เฉยๆนะครับผมไม่ได้มีพลังจริงๆแต่พลังจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันครับเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเป็นวันหนึ่งที่ Angel Grove High มีการจัดกิจกรรมนะฮะให้โชว์ความสามารถพิเศษกันนะครับผมบิลลี่เนี่ยเขาก็จะโชว์เล่นมายากลในการเสกกระต่ายให้หายไปนะฮะลิต้าที่แอบดูอยู่เนี่ยเขาก็เลยแบบอ่าบิลลี่อยากจะหายไปใช่ไหมงั้นก็จะได้หายไปนะฮะเขาก็เลยส่งสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าเซอร์ล็อกอลอตออกมาโจมตีพวก Power Ranger นะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะฮะมีความสามารถพิเศษในการกักขังเป้าหมายอยู่ในมิติพิเศษของเขานะฮะแล้วพวก Power Ranger เนี่ยก็ตกเป็นเหยื่อในการโดนกักขังไว้ในมิติพิเศษของเซอร์ล็อกอลอตนะฮะทีนี้จะเป็นยังไงฮะ Angel Grove High ก็จะไม่มีคนมาปกป้องแล้วนะครับผมแผนการของลิต้าเนี่ยก็จะเริ่มได้สักทีนะฮะเพราะไม่มีใครมาปกป้องแล้วนะครับตัดภาพมาอีกที่หนึ่งนะฮะบัคแอนสกัตเนี่ยเขาก็เตรียมตัวจะโชว์ความสามารถพิเศษเหมือนกันนะครับผมเป็นการยกน้ำหนักนะฮะแต่แต่เป็นการยกน้ำหนักปลอมนะครับเพราะว่าไอ้ที่เขายกจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแค่บอลลูนเองนะฮะแต่ว่าเอาไปพ่นสีเพื่อจะให้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าของที่เขายกเนี่ยมันเบานะครับทันใดนั้นเองนะฮะก็มีการ teleport สองคนนี้ไปโผล่อยู่ที่ command center นะครับผมซอดอนเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงเขาต้องการจะให้บัคแอนสกัตเนี่ยซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ถูกเลือกนะครับไปช่วยพวก Power Ranger นะฮะโดยซอดอนนะฮะก็จะมอบเหรียญสำรองสองเหรียญให้กับพวกเขาใช้นะฮะบัคแอนสกัตเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกนะเออแปลกเหมือนกันนะฮะเด็กทั้งโรงเรียนไม่เลือกเลือกบัคแอนสกัต โดยบัคเนี่ยจะได้รับเหรียญของเบคอนดอนนะฮะ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงและดุดันนะครับผมก็เลยได้พลังของ สัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นหมูป่ายักษ์นะฮะ ส่วนสกัตเนี่ยเขามีความ ดุดันแข็งแรงแล้วก็ แปลกๆอ่ะก็เลยได้เหรียญของอ่า เฟเธอร์ดักทิลนะฮะเป็น นกในยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือว่า Terror Bird นั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้เป็น Power Ranger แล้วนะฮะสองคนนั้นก็ยังไม่ได้พร้อมจะไปสู้นะครับสองคนนั้นขอเอาซอสมาก่อน ซอสของพวกเขาเนี่ยเบคอนดอนกับเฟเธอร์ดักทิลนะฮะเพื่อว่าจะไปพ่นสีนะฮะ ให้มันเท่มีไฟอะไรพวกนี้มีปืนติดปืนเยอะๆเลย ซึ่งซอดอนเขาก็ไม่ได้ สนใจเรื่องนั้นนะฮะเขาก็เลย teleport สองคนนั้นไปอยู่สนามรบนะครับผม พอไปถึงนะฮะ อ่ะสัตว์ประหลาดไปไหนวะในระหว่างที่เขากำลังงงอยู่นะฮะพวกอ่ามนุษย์ดินเหนียวก็โผล่มาลุมนะครับผม ด้วยความตกใจนะฮะบัคก็เลยกระโดดให้สกัดอุ้ม แล้วเขาก็วิ่งหนี แล้วกางเกงมันหลวมผมก็ตลกเหมือนกันนะว่ามันหลวมได้ไงวะ ให้ บัคเนี่ยวิ่งแล้วสะดุดล้มนะฮะกลายเป็นว่าการสะดุดล้มของเขาเนี่ยทำให้พลังของ Power Ranger เนี่ยทำงานนะฮะเป็นการเหมือนอะไรนะเหมือนผ้าพุ่งชนที่มีพลังเยอะๆทำให้พวกสัตว์ประหลาดกระเด็นนะฮะ ทีนี้เซอร์อล็อกอล็อตมันก็เห็นละมันก็บอกว่าพวกแกเนี่ยเตรียมตัวตายได้เลย บัคกับสกัดเขาก็กลัวนะฮะเขาก็ไปแอบหลังต้นไม้ ด้วยความที่ ไอ้สองคนเนี้ยเขามี ความขี้ขลาดอยู่แล้วนะฮะเขาก็เอ้ยผมจะสู้ยังไงวะแต่สุดท้ายบัคนะฮะเขาก็ นึกถึงคำที่ซอดอนพูดนะฮะว่าพวกเธอสองคนเนี่ยเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะฮะเขาก็เลยฮึดขึ้นมา ระหว่างที่สกัดเนี่ยกำลังจะสารภาพนะฮะว่าแอบกินขนมของบัคไปเนี่ยบัคเขาบอกเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาต้องขอโทษกันแล้วคนที่จะต้องเสียใจเนี่ยในวันนี้นะฮะก็คือสัตว์ประหลาดนะฮะแล้วสองคนเนี่ยเขาก็ จะเตรียมตัวสู้แล้วบัคบอกสกัดพร้อมนะสกัดบอกไม่กูไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมแต่ก็ไม่ได้สนใจนะฮะแล้วเขาก็เลยใช้ท่าประสานนะครับระหว่างที่สัตว์ประหลาดเผลอเนี่ย เรียกว่าท่าแมลงสาบชุมนุมนะฮะพุ่งชนสัตว์ประหลาด จนมาสลบนะครับผมอึ้งอึ้งกันหมดนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นซอดอนกับอัลฟาเขาก็อึ้ง ลิต้าก็อึ้งนะฮะโกด้าอึ้ง ทุกคนอึ้งหมดอะ ว่าเอ้ามึงชนะง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ทีนี้นะครับบักกับสกัดเขาก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไงวะจะปลดผนึกไอ้ล็อกของสัตว์ประหลาดได้นะฮะ บัคเขาก็เลยคิดได้นะฮะว่างั้นก็โทรเรียกช่างกุญแจสิวะ เขาก็เลยโทรเรียกช่างกุญแจนะฮะมาไขกุญแจที่ล็อกพวก Power Ranger ออกไปนะครับผม แล้วระหว่างนั้นนะฮะ บัคกับสกัดเนี่ยเขาก็คิดเลยนะเฮ้ยว่าเราเป็น Power Ranger นะเดี๋ยวจะออกหนังสือจะออกลายเซ็นจะมีหนังเป็นของตัวเองนะครับผม แล้วก็โดนลอบยิงนะฮะ เปี้ยงเข้าไป สองคนนี้สลบนะครับผม ปรากฏว่าคนที่มายิงก็คือ อัลฟาไฟนั่นเองนะฮะ ซอดอนเนี่ยส่งอัลฟามาเพื่อจะลิบพลังคืน ทำให้สองคนเนี่ย โดนลิบพลังใช่ไหมแล้วก็จะลิบความทรงจำด้วยนะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยไม่มีทางได้รู้เลยนะฮะว่าบัคแอนด์สกัตเคยเป็น Mighty Morphin Power Ranger มาก่อนนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการเล่าว่าบัคแอนด์สกัตเนี่ยเขาเคยเป็น Power Ranger จริงๆนะ ไม่เคยปรากฏในสื่อ comic ตอนอื่นนะครับผมแต่ว่า มีอยู่ในเกมอ่า Power Ranger Legacy War นะฮะจะมีคนที่ให้เล่นเนี่ยจะเป็นสกัตนะครับผม ในร่างของ อ่า Orange Ranger นะฮะ โดยที่จะมีบัคของ Purple Ranger เนี่ย คอยเป็นตัวเสริมเฉยๆนะครับไม่ได้อยู่ในตัวเสริมด้วยนะเป็นแค่ตัวเสริมที่อยู่ในท่าโจมตีของเขาอย่างเดียวนะฮะ นอกจากนี้นะฮะ สองคนนี้ยัง เป็นแพ็คเสริมของไอ้ Power Ranger Pattern of the Grip เป็น แพ็คเสริมของบัคแอนด์สกัตที่มาเสริมในการเล่นเกมบอร์ดเกมด้วยนะครับผม อ่ะแน่ไม่แน่มี มีตัวละครเสริมอะ Power Ranger คนอื่นนอกจาก Mighty Morphin เนี่ยยังไม่มีนะฮะ มีน้อยอะแต่สองคนนี้มีแล้วก็คิดเอาแล้วกันว่า มันปั่นขนาดไหนนะปั่นจนได้เป็นของเล่นอ่ะ ก็หวังว่าอนาคตนะฮะสองคนนี้น่าจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นนะครับผม จริงๆเรื่องของบัคแอนด์สกัตเนี่ยมีเรื่องน่าสนใจแล้วก็เรื่องสนุกสนุกเยอะแยะเลยนะครับผมไว้ผมจะคัดเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ Power Ranger Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้นะครับผมอยากฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Power Ranger คนไหนหรือว่าตัวละครอะไรที่อยู่ใน Power Ranger เนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Power Ranger Talk Talk ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ